ขอบใจ
เมื่อฉันขานชื่อผู้ใด จงก้าวออกมา ฉันจะสวมหมวกคัดสรรไว้บนหัวเธอ และเธอจะถูกคัดให้เข้าอยู่ตามบ้าน เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์
โอโย โอเค เย็นไหม
ยายนั่นน่ะโรคจิต ฉันจะบอกให้
เอาล่ะ ใช่ โอเคกริฟฟินดอร์
เดรโกมัลฟอย
สลิธีริน